เดี๋ยวดูมาเดี๋ยวง่วงนะเอาเลย สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้น้องโตเกียวกามาเลาะถงเนาะพี่น้องเลาะถงหางัวเอาหญ้ามาป้อนงัวทุกคน เฮามาเบิ่งงัวนี่ตอนนี้งัวเฮาก็ย่างมาแล้วพี่น้อง นี่มันจื้อเนาะถ้าเฮาเอาหญ้ามาแล้วมันจะย่างมาหาเฮาเลย แบบนี้เลย
ตัวนั้น
นี่ตัวนี้เป็นงัวเป็นลูกของตัวนี้เนาะพี่น้องชื่อว่าอีมุมตัวนี้ ตัวนี้ยังบ่มีชื่อเนาะชื่อว่าแม่นางตัวนี้ ลูกของอีมุมชื่อว่านาง <laughs> อันนี้อันนี้กินหญ้ากินหญ้า ลูกเพิ่นจะไปใส่เนาะ ลูกของอัน นาง <laughs> ป้าเพิ่นเห็นเฮามายืนแล้วเพิ่นจื้อเฮาเลยพี่น้อง เพิ่นแล่นมาเลย โอ้ ลูกไปใส่เนาะคือบ่มานำ งัวน้อยเฮาก็จื้อเนาะพี่น้องว่า เพราะว่าแม่เพิ่นเอาเชือกมามัดหูมัดคองัวน้อย เพื่อว่าหมายว่ายันบ่จื้อ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เห็นลูกของเพิ่น น้องงัวตัวผู้เขายังบ่เห็นเนาะ
แม่น
ลูกของตัวนี้นะพี่น้องของอีมูเป็นลูกตัวผู้ บ่เห็น ฮ่าลมแห้ง ลมแห้งจนสิปิวแล้ว อันนี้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  กินกิน เพราะว่างัวเฮามันจะจื้อย้อนหยังเพราะว่าเฮามีแต่เกี่ยวเกี่ยวหญ้าที่เฮาปลูกเป็นหญ้าหวานนี้ให้มันเนาะพี่น้องมันเลยจื้อ จื้อว่าถ้าเอาหญ้านี้มาแล้วมันเจ้าของ เพราะว่าตอนเฮาเลี้ยงยามผลเฮาก็เอาหญ้านี้เกี่ยวมาให้คู่มือคู่มือพี่น้องเลย
มาแบบ
ป้าเพิ่นญาติกันอันนี้อันนี้อันนี้
มาแบบสีชมพูหวานแหวว
วันนี้ฮะสิมาเลาะทุ่งหากินส้มกินแสวเลยเนาะพี่น้องสิไปหาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งแบเลย อยู่แถวทุ่งนา ตอนนี้แหละพี่น้องชีวิตคนบ้านนอกคอกนาเนาะคือน้องโตเกียวอยู่แต่กับไห่กับนาอยู่ป่าอยู่ดง สิมีผู้ใดมาเห็นมามักเด้เนาะ ผู้บ่าวก็คือสิบ่เห็นดอกเพราะว่าเขาอยู่แต่ไห่แต่นา <laughs> พี่น้องเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็สิไปแล้วเพิ่นอ้าวไปกินน้ำนี่ก็คู่น้องโตเกียวเอามา อันนี้อันนี้กินซะกินซะกินบ่ ฮะ โอ้เขามารักกินน้ำเนี่ยคุ กินแล้วเพิ่นก็ไปแล้วพี่น้องเพิ่นคงมาฮู้แล้วนี่เพิ่นก็สิไปเข้าแหล่งแหล่งรวมงัวอยู่ในบ้านเลย ไปอยู่นำกันอยู่แหล่งเบิดเลยบัดนี้เนาะ ไปหาไปเลาะเบิ่งลูกงัวไปน้อง ลูกงัวน้อยที่ว่าแม่เพิ่นเอาเสือกมามัดคอไว้เนาะว่าเขาจะเห็นหรือบ่ อยู่นี่ก็มีทั้งงัวทั้งแบะเนาะพี่น้องผู้แบะก็มีงัวก็มี เต็มห้องเลยนี่ เต็มเลย จักแม่นงัวไผ่งัวไผ่เนาะ งัวไผ่กะจะไปรวมอยู่ในแหล่งเดียวกันเบิดเลยพี่น้อง ไปไปรอบังงัวน้อยน้องนี่นี่นี่งัวน้อยนี่ นี่นี่นี่เห็นแล้ว งัวน้อยเฮานี่ นี่พี่น้องนี่ตัวนี้เลย นี่มีเสือกมัดดำๆคอ ใส่คอทองดำ <laughs> โอ้ งัวตัวเทิกเข้าเลยสะโนพี่ยังบ่เห็นเนาะ
เด้จ้ะ
ใส่
สีขาว
เอาแม่นติ
แม่น
พอได้
แม่น
ตัวเทิกตัวใหญ่ค่ะ ว่าตัวได้ใหม่บ่ตัวนี้
อืม
ตัวได้ใหม่ของแม่มันบอก
ตอนนั้นขายเลยค่ะ
เออแม่แล้วน้องโตเกียวลืมเนาะว่าอันงัวเทิกตัวนั้นมันแห่แล้วแหละ ปล่อยให้เพิ่นไปขายแล้วเนาะพี่น้องน้องโตเกียวลืม <laughs> เอางัวตัวขาวนี่ แม่นบ่น้อง
แม่น
เออลูกของแม่นี่เนาะ
เออ
ลูกของอีม่งขาวนี่ <laughs> ส่วนตัวอันแดงๆมีแนวมัดคอแล้วแม่นลูกของอีนาง อีนางลูกแม่มุม ลูกไปเพิ่มมากแล้วไป
ได้จากกลุ่มนะ
ไปเบิ่งเมา พี่น้องสิหาส้มกินเนาะระหว่างที่อันให้งัวเขาแหลงเนาะไป งัวกินแล้วน้ำเอามาล้าง
งัวสิบ่ซนบ่เนาะ ใส่สีชมพู
<laughs> แต่จะพูดหวานแหววมาหางัวนี่นะคนว่าได้ อ้าวแม่
บรรยากาศ บรรยากาศเป็นจั่งใด
บรรยากาศมื้อนี้ก็หนาวเนาะลม ลมหนาว
แต่ว่าบ่หนาวเท่าเมื่อวานเนาะ
บ่หนาวค่ะเมื่อวานที่ว่ามันบ่มีแดดเนาะมื้อนี้ยังว่าหนาวแต่ว่ามีแดดอยู่เนาะ โอ้ต้นโพบ่แม่นเนาะ
แม่นต้นโพ
อันนี้แม่นต้นโพเด้อพี่น้อง
โพไฮ
บ่แม่นโพไฮ
เด้หมากมัน
ใช่ โพไฮบ่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นต้นไฮก็เอิ้นต้นไฮเลยบ่แม่นต้นโพไฮเพิ่นว่าน่ะ
อืม
ถ้าต้นไฮก็ต้นไฮเลย
ต้นไฮ
มาให้ไปเบิ่งมาอ้า พี่น้อง โอ้มีเสย ทุกคนเฮาสิพามากินส้มเด้อวันนี้ ปลาหลายขนาดเลย
หมากหยัง
มาสิพาทุกคนมากินส้มเด้อวันนี้ เต็มต้นเลย
ซีมดู
ต้นยังก็หนงลืมละ
หมากเม่า
มาเต็มต้นเลยพี่น้องเขาเอิ้นว่ามักเม่าเนาะ มักเม่านี่มากินส้ม นี่น้องทั้งหลาย
อือหือ
นี่ ปลาเต็มเลย อืมเอามากินกับแจ่ว แจ่วผง
ส้ม
ส้มขนาดเมื่อกี้เอาแจ่วมากินก่อน ส้มขนาดเลยเนาะเหมาะกับการกินส้มขนาด มาเลาะหางัวกะเอาแจ่วมานำพี่น้อง เพราะว่า มาหากินส้มยามแลงเลย รู้สึกเปรี้ยวปากเนาะ อยากกินส้ม
ถ้ามันสุกก็สิหวานได้
อืมแม่นมันสุกแล้วสิหวานเราเคยมากินแล้วเนาะตอนมันสุกงงเนาะ
แม่น
หวานแฮงลงมาเบิ่งแจ่ว อืม แจ่วผง
อืม
อืม
แต่เปรี้ยวปาก
ซีมกันน่าจะคำ อืม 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 กรุบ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 เลย จม แล้ว
เก็บเอา เก็บเอา
เก็บไปขุเนาะ
อืม
อืม อืม ลงเครื่อง อืม เต็มต้นเลย จำสิกินอันนี้เนาะ กินส้ม เดี๋ยวเราสิไปหาเลาะเบิ่งมะม่วงอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้อยู่แถวไร่นาจะมีต้นมะม่วง อืม ถ้ามักเมาสุกแล้วเราจะพามากินอีกเนาะ <laughs> พามาเบิ่งอีก บอดมักเมาสุกพี่น้องแห้งแบบว่าเต็มเบิดนี่เลยดำเบิดนี่เลย หวานมักเมาเวลาสุกถ้าตอนส้มเนี่ย ตอนอ่อนและส้ม
เอาไปก้อย
อืมก้อยใส่น้ำปลาหวานเนาะใส่ปลาแดกเนาะ
แม่น
แซ่บผัก ไป เข้าไปหาต้นมะม่วงกันเลย สีมากอันเมาเข้ากับเสือเลยน้อง รู้ไหม นี่ สีชมพูเข้ากับเสือ อืมไป ป้าพี่น้อง ขี้เล็กอ่อนๆเลยบ้างนี่ เต็มต้นเลยนี่ คัดตัดนี่แห้งออกได้นี่แห้งป่งงามขนาดบริตัดเนาะเบิ่งนี่ป้าคมมาอ่อน เด้อพี่น้องเขาอยากได้ขี้เล็กก็มาเก็บเอาเด้ออยู่บ้านน้องโตเกียวเนาะทำกินนี่ได้กินอยู่พี่น้องเอออยู่บ้านน้องโตเกียวป้าลูกนี่ตรงนี้แห้งอ่อนครับนี่ เสียดายแต่เฮาอ้อมไปแล้วเนาะงานนี้พวกนี้ เสียดายแต่เฮาอ้อมไปแล้วเนาะใส่ไข่มดแดงมื้อนั้นโอ้ หลายอีหลีอันนี้นะ คักคักคักอันนี้ ป้าไปหาต้นมะม่วงต่อมาดิ หลังจากที่เฮาย่างมาประมาณสามกิโลเนาะพี่น้องเฮาก็มาพอต้นมะม่วงแล้ว เฮาก็ แบกไม้มาแต่เงินพุ่นเนาะ ดูว่าเอามะม่วง ไก่เติบเนาะ คืองัวเฮาแต่ละมื้อที่มามากินหญ้าก็จะมากินแถวนี้แหละพี่น้องนี่ แถวข้างหน้าเฮาแบบนี้ ว้าวว้าวว้าวตอนนั้นเขามาจับงัวกะอยู่แถวนี้เลยเนาะ ขอดีเด้อมะม่วงนี่ ขอเป็นส้มแถวเด้อ
แม่นหยัง
เอาไว้เอาผูกไว้ก่อน ไม่เอาห่วงก่อนมาซุ่มจุ่ม
เฮ็ดงามมันก่อนล่ะวะ
ไม่เอางามก็ได้ นี่อาโน เอาเอาเก็บมา เอาจับใส่ดีก่อนนี่ จับใส่
นี่ โอ้หมากใหญ่เนาะ
มาใหญ่เนาะ เข้ามาตอนนั้นหาก็เป็นดอกเนาะ
แม่น
มาวันนี้ใหญ่แล้ว หาเรื่องเอาตัวใหญ่ๆวะ
อันนี้ก็คือนาอยู่ใกล้บ้านเรานี่แหละ อยู่บ้านเรา
ว่าเธออะไรอยู่
ลมแรงปานอยู่ทะเล
เนาะป่าอยู่ทะเลทราย ว่าเธอคิดอะไรอยู่เอาน้องเก็บเก็บ
โอเค
เก็บใส่อันกระปุก เอาครับน้องของผมน้อง ข้างนี้ข้างลงเนี่ย แห้งหลาย
อื้อหือ
เป็นมะม่วงเป็นมะม่วงแก้วเนาะทุกคน เป็นมะม่วงแก้ว
เป็นมะม่วงแก้วเนาะ
ว้าวเบิ่งน้องบางหน่วยหล่นแล้วนะเก็บเอา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแลง
เก็บเก็บเก็บ โอ้มีหางนกนำ ถึง
เป็นเวลาสี่โมงแลง พอละมั้ง
ไหน ข้างบน ทุกคน
พอแหละ
น่าจะพอแล้วเนาะนี่ได้หลายเติบแล้ว
แจ่วเราก็ตำมาพร้อม
จักอันมักม่วงจักมักเมาเนาะพี่น้อง ไปวันนี้เราก็สิย่างเมื่อ กินส้มมักม่วง ไปกินอยู่แถววันแคมนาเฮาเนาะกินอยู่แถวพุ่นอะ
โอเค
ไป ตอนนี้เฮาก็ จัดจานเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ปอกกาบ เฮาสิมาโหยแจ่วเลยบ่ฮู้ว่าลมสิพัดแจ่วเฮาไปเบิดหรือบ่เนาะ โหยน้ำลายแตก เบิ่งแจ่วเฮา นี่เออเออเออ
มาเลยมาเลย
โรยแจ่วโรยแจ่วโรยแจ่วโอ้ยออกได้โซนเอ้ย เพชรเข้าตาได้หืม ว้าว เข้าใกล้ๆโอ้ยน้ำลายแตก อ้าย น้ำลายแตกคักๆวันนี้นะอืม
อื้อหือ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาหางัวยามแลงแล้วกินส้ม อืมงำเบิด อืม <laughs> งำเบิด อืม อืมขมว่ะเออ อืม คุณใช่น้องน้อยกินเผื่อแล้วมัน ให้กูเกียวหย่ำยาก ไปดึงแขวมา มังเมา
สุดปัง
อืม ส้มแซ่บเนาะ มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วแบบ อยู่ไกลบ้านคนเติบเนาะ ปุ จนสิเป็นมะม่วงป่าแล้ว เขาไม่ใช่ก็ง้อย มะม่วงแซ่บแฮง ส้มผักอ่ะอืม อืม กินส้มยำแรงพี่น้องเลย มาหางัวยำแรงแล้วมากินส้มเลย อืมแซ่บแฮง พี่กินเผื่อเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ ลองจับเนาะ จับมาเขากัน มีส้มเหมือนกันพี่น้องเลย อืม อืม เนาะ คือกระขู่กันยังอีกง่วงกับบักเมายังอีก มาคือซอย ซอยตอนน้อยๆกินก่อน น้องน้อยคือบอกปากเบาๆเลยเนาะ <laughs> พี เอฟ ซี เพิ่นอุตส่าห์ว่า ให้น้องน้อยเอากล้องดูๆแน่เนาะพี่น้อง
เพราะว่ามันส้ม
แซ่บจะบ่มีคำบรรยาย ซอยแบบนี้ค่ะ ยำแหลกใบ
อิ่มแล้ว
ลืมไปครับ
มันสุก
ครับแล้ว น้องโตเกียวยังบ่อิ่มอ่ะ
อื้อหือ เจียวหน่อยโพด
อืม อืม แล้ว ถ้ามีซอยก็ อืม กรอบมาก มะม่วงน้อยกรอบ อืม กินกับแจ่วปลาแดกแห้งแซ่บเนาะ
มันน่าจะไปจัดอยู่ต้นเลย
อืม อืม ผ่ามะม่วงใหญ่จังหน่อยเนาะกินอยู่ต้นคือให้สิคัก อืม ไปมา น้องน้อยเฮ็ดแจ่วเผ็ดแท้มื้อนี้ แซ่บๆเนาะ อืมกรอบแท้ กินส้มแล้วเราก็สิเมื่อแล้วมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแล้วเนาะพี่น้องกินคำนี้ก็สิเมื่อแล้วแหละ อืม กินพากันเมื่อแล้วเนาะ ครับเป็นครับว่า มากินอยู่ข้างต่อ
โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวและครอบครัวสาวลาวเซโน Family ในเด้อ
และที่ขาดบ่ได้ก็คือ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่บ่ข้ามโฆษณาของคลิปของเราเด้อ
สำหรับคลิปที่ฉลอง สี่หมื่น ซับก็อาจสิช้าแหน่เนาะพี่น้อง จังใดก็ ฝากติดตามรับชมในเด้อ สบายดี บ๊ายบาย